เสียงภาพ เสียดายสั่งก่อน
ไม่เห็นอะไร
เอาไม่เห็นอะไรสวัสดีรอบสองครับ คุณบอยใช้อะไรอดนอนตาไม่ดำไม่คล้ำ ใช้ครีมอาบน้ำดีละสกินครับ
สั่งแล้ว1,540 บาท
น้องบอยไปอาบน้ำให้น้องแอนขายต่อ
มาเดี๋ยวแอนจะขายเอง เท่าไหร่บ้างนะ 1,500 บาทแถมเสื้อ1ตัวแล้วก็ซื้อครบ500 บาทก็คือส่งฟรี
ใช่ครับ ส่งฟรีนะแต่ถ้าคือเก็บเงินปลายทางเราไม่ส่งฟรีนะเพราะว่าเขาเก็บค่าธรรมเนียมอยู่แล้ว
ใช่เอาไปทางผู้ใดที่ส่งฟรีนะมุเจ้าก็ได้จ่ายอยู่แล้ว
แต่ก็คือถ้าเข้าร่วมโปรส่งฟรีเนี่ยก็คือต้องโอนจ่ายตอนนี้เลยกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ เดี๋ยว
นั่น
รอเขาอาบน้ำแป๊บเดียวฮะ
อย่า พี่บอยหนูเป็นคนกัมพูชาแต่หนูชอบ
ตัวเองนอนขายของรอเขาเด้อ
ได้มา เบิ่งหน่อยนึง
เดี๋ยวให้ซ้อมไป
โอเคกดลิงก์ที่ปักหมุดค่ะทุกๆ ตัวเองมัน แอมเย็นมานี่
เย็นอยู่แต่มันอยู่ตรงนี้ไงเดี๋ยวเขาเงือกอันนี้ลงมาก่อน
ตัวเอง มันก็ขึ้นไปอ๋อแสดงว่ามันเปิดปิดไม่ตลอดบ่
ดีไง
เขาจะโทษตัวเองเลย เขาผิดอีกแล้ว ตัวเอง หนูเป็นเขียดจังในบูดุลเดี๋ยวนี้หนูเป็นเขียดง่ายไหม กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะ สนใจสั่งซื้อได้นะคะครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูนะคะส่วนแอนเนี่ยแอนใช้สูตรออร์แกนิก แอนใช้สูตรออร์แกนิกคือหนังหัวแอนมันแดงเมื่อกี้นะ แต่ก็ทุกคนอย่าไปโฟกัสมองมัน มันหนักมันแดงดิ มูเจ้านอนข่อยสิไปอย่าพึ่งปานอย่าพึ่งไปปานแป๊บนึงข่อยขายของก่อน ผู้ใดนี่ สั่งกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชำระเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินนะคะ นี่สระมาใหม่ๆมันก็สิสะอาดแบบนี้เลยอันนี้แอนบอกขั้นไปเติมโคนเดี๋ยวแอนจะไปทำสวยครั้งเดียวประมาณช่วงประมาณ ก่อนสงกรานต์แหละแอนก็กำหนดว่าจะได้ไม่ต้องไปหลายรอบเพราะว่าเดี๋ยว มันก็สิมีวันสำคัญอยู่มันบละ อุ้ยขอบคุณพี่นิรินค่ะขอบคุณดาว200ดวงขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้องที่ซอยไอไปปันวิวเด้อไปปันวิวพร้อม แม่สั่งไปแล้วใจเย็นๆนะคะคุณแม่เดี๋ยวแอดมินจะตอบนะคะกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยสำหรับใครที่อยากจะได้แชมพูนะคะซื้อครบ500บาทตอนนี้เป็นโปรโมชั่นใหม่นะ500บาทปกติมันจะมีค่าส่งไงแต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้คิดค่าส่งก็คือส่งฟรีไปเลย500บาทนะคะส่วนใครที่เก็บปลายทางก็คือ ก็จะมีค่าจัดส่งปกติ อันนี้บ่ได้เกี่ยวได้สำหรับผู้ใดสั่งออนไลน์ที่โอนเงินน่ะนะคะจ่ายมาแค่500ก็คือบ่มีค่าส่งให้ส่งให้ฟรีสำหรับผู้ใดที่อยากสิได้เสื้อที่มันเป็นที่แอนเอาไปแจกทีมงานวันนั้นอะทุกคนเห็นไหมคะชมพูกับฟ้าสกรีนแอนบอยนะคะ ผ้าดีแล้วก็ผ้าดีอันนี้การันตีนะคะเป็นผ้าที่เกรดดีแล้วก็สกรีนดีด้วยนะคะ มันสิบ่เป็นผ้าแข็งๆไหมพี่น้องเป็นผ้านิ่มๆนะคะซักแล้วมันเป็นผ้าย้อมสีซักรอบแรกมันอาจจะมีตกแน่แต่ว่ารอบต่อไปก็คือบ่ได้เป็นอีหยัง นะคะพี่น้องเสื้อดีก็คือ 1,500 บาทได้เสื้อตัวนึง 1,500 บาทได้เสื้อตัวนึง ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แม่หอมจันทร์สั่งอีกบ่ เบิ่งสองเครื่องสวัสดีจ้าพี่บอยอาบน้ำจ้า โอ้ยแอนกับว่าจะได้อาบน้ำเมื่อวานนี้กับมาราธอน ยาวไปตั้งแต่ไหนอะ อาบน้ำตอนประมาณเที่ยงบ่ายโมง ก็ไปงานที่กุมภาวาปีมาที่ซัมสูงแล้วก็ ไปที่ชัยภูมินะคะนี่แหละก็เพิ่งจะได้อาบน้ำ กดเข้าไปตรงลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะตรงที่มีรูปพี่บอยยืนอยู่นะยืน แงนบึ้งเอียงบุนั่น <laughs> เคราตินใช้ดีใช่ค่ะหนูว่าใช้ดีทุกสูตรแต่มันแล้วแต่สภาพ แล้วแต่สภาพผมแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนว่า สะดวกแบบไหนเคราตินก็ดีก็จะเป็นหอมคนละแบบกับออร์แกนิกนะคะส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะมากๆ ก็ มันก็จะแตกต่างกันไป ส่วนเคราตินเนี่ยคือใครที่ผมแห้ง ผมมั่นจังเสียแนะนำให้ใส่เคราติน นะคะผมแห้งผมแห้งแตกไปอย่างสิประมาณนี้ไหม คือจังมันฟูจังสิไหมผู้ลางคนเนาะ ก็ใส่เคราตินค่ะใส่คู่กับ ครีมนวด ส่วนผู้ใดที่มีปัญหาหนังศีรษะ ที่เป็นรังแคแน่ที่เป็น มันแดงแน่ถึกสารเคมีมาแน่จังสิกับออร์แกนิก ส่วนครีมอาบน้ำนี่ก็คือใส่ได้ชีวิตในชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะปกติเลย สบู่ใช้ดีขอบพระคุณมากๆอันนี้เป็นครีมอาบน้ำน้ำหอมนะคะคืออยากจะให้ทุกคนได้บรรยากาศของการอาบน้ำที่ดี ปกติแล้วอ่ะครีมอาบน้ำมันกะหอมบ่สุโตล่ะแต่ว่าอันนี้สิเป็นกลิ่นที่แอนมักก็เลยแบบเฮ็ดออกมา ขอบคุณจ้า ครีมอาบน้ำก็ล้างง่ายนะคะหมายถึงว่าฟองเยอะแล้วก็ล้างง่าย ที่สำคัญสะอาด แล้วก็ผิวบ่แห้งค่ะผิวบ่แห้ง เคล็ดลับอย่างหนึ่งของผิวดีเคล็ดลับอย่างหนึ่งของผิวดีคือเช็ดตัวให้หมาดๆแล้วรีบทาโลชั่นเลย รีบทาโลชั่นอันนี้แอนทำประจำนะคะคือผิวเราอ่ะผิวเฮาสิบ่แห้งกัน แอนสิบ่ได้ใส่พวกน้ำมัน oil อีหยังเด้แต่ว่าคือบอกถึงว่าแอนจะเป็นคนที่เช็ดตัวหมาดๆแล้วแอนจะรีบทาครีมแต่จะมีบ้างที่รู้สึกว่านานๆทีแอนจะมันจะเป็นตัวน้ำเป็น oil ที่บำรุงผิวแอนก็จะแบบชโลมทั้งตัวไปอีกทีหนึ่ง อ๋อเขาอาบน้ำเขาเฮ็ดหยังเขา คือโต่งเต่งโต่งเต่งเถอะ ใช้ดีจริงขอบคุณหลายๆค่ะแม่ พอใช้ครีมอาบน้ำของแอนนี่หนูจะบอกเคล็ดลับหนูจะบอกเคล็ดลับใครที่อยู่กับแฟนใช่ไหมคือมันไม่ใช่แค่ว่าแบบ อันนี้บอกสำหรับคนมีแฟนเนาะจังเฮาอยู่น้ำแฟนจังสิคือไม่มีหรอกค่ะที่แบบ ผู้ชายหรือแฟนอ่ะจะไม่ชอบกลิ่นอะไรที่หอมๆตะกี้นี่แอนจะฉีดน้ำหอมเด้ฉีดน้ำหอมก่อนนอน แล้วทุกคนรู้ไหมน้ำหอมก็เป็นกลิ่นน้ำหอมของกลิ่นครีมอาบน้ำนี่แหละ กลิ่นครีมอาบน้ำที่แอนทำนี่แหละ แต่ก่อนอ่ะแอนจะฉีดน้ำหอมถามพี่บอยดู ช่วงที่ <laughs> ช่วงที่คบกับพี่บอยอ่ะเวลาที่ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันอ่ะ อาบน้ำแล้วสิฉีดน้ำหอมแต่ว่าในความรู้สึกของแอนอ่ะแอนมีความรู้สึกว่าน้ำหอมมันเป็นอะไรที่ดมแล้วมันบ่เป็นธรรมชาติแหมดมแล้วมันบ่เป็นธรรมชาติแอนก็เลยรู้สึกว่า อัน รู้สึกว่าตอนเวลาที่อยู่ใกล้ไอ้บอยเนี่ยอยู่ใกล้พี่บอยเนี่ย คือเวลาที่พี่บอยเขาทาครีมหรือเขาอาบน้ำเขาใช้ครีมอาบน้ำอ่ะเขาใช้ครีมอาบน้ำที่มันมีที่มันกลิ่นมันจะแบบ คือกลิ่นมันแห้งนะนิดนึงเวลาอาบมาแล้วมันได้กลิ่นมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติแอนก็เลยรู้สึกว่าแอนอยากเฮ็ด ครีมอาบน้ำที่อาบเสร็จแล้ว คือพอเราก่อนเราจะนอนเราจะได้กลิ่นไหมกลิ่นที่มันหอมออกมาจากตัวเราจริงๆอะไหมที่มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมคือหลังจากนั้นแอนก็ไม่ได้ใช้น้ำหอมอีกเลยทุกคน ข่อยกับใส่ตะครีมอาบน้ำมันนี่ล่ะ มันก็สิได้กลิ่นเป็นธรรมชาติเป็นกลิ่นผิวเราจริงๆเวลาแฟนอยู่ใกล้เรามันก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมันก็ทำให้รู้สึกแบบดี มากยิ่งขึ้น อันนี้หนูพูดจริงๆอะมันเป็นเคล็ดลับเด้บางคนแบบว่า ทำไมถึงแบบบ่ใส่ใจบางคนบ่ดูแลบ่อาบน้ำมึงสิมันอันนี้มันก็เข้าใจมันก็มีบางจังแอนกับพี่บอยกับมีบางมื้อเมื่อยก็บ่ได้อาบน้ำก็มีแต่ว่าคือบอกถึงว่าถ้าวันไหนที่ได้มีโอกาสแบบ อาบน้ำแล้วได้ดูแลตัวเองก่อนนอนอะไรเงี้ยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี อะไร เจ้าค้าท้องน้ำเต ครับพะนะ